สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผม เป็น Kubota L สามหกศูนย์แปด dt คันนี้มีใบดันกับผานห้านะครับ จดทะเบียนปีห้าสี่ รถไร่เดิมๆเลยครับ ปรับสภาพเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรอง น้ำมันไฮดรอลิกระบบไฟทุกอย่างพร้อมใช้งานทุกระบบนะครับ อันนี้เครื่องดีเกียร์ดีเฟืองท้ายดีครับ อันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ รถสวยใช้งานน้อยแรงดี ขายได้ไปไม่ผิดหวังครับคันนี้สำหรับใครที่หารถไปใช้งานอยู่นะครับ คันนี้แนะนำเลย Kubota L สามหกศูนย์แปด dt นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรี สองร้อย กิโลเมตรนะครับ ดูรถที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ หรือโทรมาสอบถามก็ได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง สาม สี่ แปด นะครับ รถสวยๆเครื่องเกียร์เฟืองท้ายไม่มีหอนนะครับ คันนี้รถไร่แท้เลยอ่าสำหรับใครที่หาอยู่นะครับผม โทรมาติดต่อด่วนเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง สาม สี่ แปด นะครับผม ดูรถได้ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ